ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิติผี Ghostly Visions ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทิวก็จะมาเล่าเรื่องผี เรื่องที่น่ากลัวให้เพื่อนๆฟัง คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ทิวจะมาเล่าเรื่องผี เรื่องนี้มันก็จะต้องไม่น่ากลัวมาก เพราะว่าทิวกลัวผี ทิวก็จะเอาเรื่องที่ซอฟต์ๆก่อนที่ทิวสามารถเล่าได้ มาเล่าให้ทุกคนฟัง ความน่าสนใจก็คือนี่เป็นประสบการณ์หลอนของคนที่ชอบดูดวง เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เตือนใจใครหลายๆคนที่ชอบติดการดูดวงหนักมาก ให้เป็นอุทาหรณ์ไว้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ทิวเอามาจากในเน็ต เริ่มกันเลย เจ้าของเรื่องไปฝึกงานที่กรุงเทพ แล้วก็มีโอกาสไปไหว้ศาลพระพรหมที่แยกราชประสงค์ ตอนนั้นก็ดึกแล้วประมาณสี่ทุ่มกว่าคนก็เลยค่อนข้างจะน้อย เจ้าของเรื่องเขาก็เล่าว่า พอเดินเข้าไปในบริเวณนั้น เขาก็รู้สึกถึงความเย็นว่าแบบแปลกๆ แบบไม่ใช่แอร์ไม่ใช่ลมอะไรเงี้ย แต่เป็นความเย็นที่เหมือนกับถูกมองอยู่ พร้อมๆกับความเย็นนั้น เขาก็ได้รู้สึกถึงความวุ่นวาย เขารู้สึกว่าเหมือนกับความคิดมนุษย์ มันแน่นอยู่ในอากาศบริเวณนั้น หลังจากที่ไหว้เสร็จ เขากำลังจะกลับก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เขาดูลักษณะมีฐานะ กำลังหอบของไหว้คือเยอะมาก เขาก็เลยเดินเลี่ยงออกมา ระหว่างที่เดินอยู่บนทางเท้า เขาก็เห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง กำลังนั่งกอดเข่าอยู่ข้างทาง เด็กคนนั้นใส่ชุดกระโปรงสีชมพูอ่อน น่ารักน่ารัก แต่ชุดก็เต็มไปด้วยเลือดเป็นหย่อมๆ และฝุ่นดำๆ เด็กผู้หญิงคนนั้นนั่งก้มหน้าก้มตาเหมือนรอใครบางคน ตอนที่เจ้าของเรื่องเขามองดีๆ เขาก็รู้ทันทีเลยว่าอีเด็กคนนี้ตายแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจนั่งข้างๆ เด็กคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมา มุมปากยิ้มกว้าง ตาข้างนึงก็หยีน่ารัก แต่อีกข้างก็เป็นแผลเวอะหวะ เห็นเนื้อเละข้างใน เขาก็ถามเบาๆว่า หนูนั่งทำอะไรตรงนี้ครับ เด็กคนนั้นก็ตอบว่า รอแม่ค่ะ แค่นั้นมันก็จุกอกจนพูดไม่ออก เขาได้แค่หลับตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เด็กคนนั้นไป พอลืมตาขึ้นมา เด็กคนนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาของเขา เหลือแค่ความเย็นวาบกับความรู้สึกเหมือนมีคนยังรออยู่บริเวณนั้น ก็คือเด็กคนนั้นรอแม่นั่นเอง และตอนที่เขาหันหลังจะกลับ เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนมองเขาอยู่ เธอดูสวยแต่งตัวดี แต่มองแบบว่างงงกลัวๆ เธอเดินเข้ามาขวางแล้วถามเขาว่า คือน้อง เมื่อกี้ เมื่อกี้น้องเห็นเหมือนพี่ เหมือนที่พี่เห็นหรือเปล่าคะ หรือน้องพูดคนเดียว เจ้าของเรื่องเองก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง แต่จากแววตาของเธอ เขารู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้กำลังมีเรื่องกับผี เธอขอร้องเบาๆว่า มีเวลาฟังพี่สักหน่อยไหมคะ พี่เหมือนกำลังจะโดนผีรังควาน และนั่นก็คือครั้งแรกที่เจ้าของเรื่องได้เจอพี่มด พี่มดอายุสามสิบต้นๆ ชีวิตมีพร้อมทุกอย่าง บ้านรวย ทำธุรกิจของครอบครัว หน้าตาดี แต่มีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือติดดูดวง ใครว่าหมอดูคนไหนแม่น พี่มดก็ไปหมด จากที่ไม่เคยเห็นอะไรแปลกๆ หลังจากไปดูดวงหลายเจ้า เธอก็เริ่มเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ในบ้านของพี่มด คนในบ้านเริ่มเห็นเหมือนตัวเธอเดินไปเดินมาในบ้าน ทั้งๆที่ตัวจริงไม่ได้อยู่ที่นั่น แม่บ้านเคยเห็นผู้หญิงไม่ใส่เสื้อผ้า เดินผ่านเข้าไปในมุมของบ้าน แล้วก็หายไป ทุกคนในบ้านเริ่มพูดถึงผู้หญิงปริศนาคนนี้ จนคืนหนึ่ง พี่มดก็ได้ฝัน เธอฝันว่าเธอเดินลงไปในสวนหลังบ้าน ผ่านครัว ผ่านมุมทิ้งขยะ ตรงนั้นมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยสักชิ้น ท้องป่อง เหมือนคนท้องแก่ สภาพตัวเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ เขียวม่วง ตามตัวมีน้ำเหลืองไหลออกมาเยิ้มลงพื้น หายใจดังฟืดฟาด เหมือนคนหลอดลมแคบ ผู้หญิงคนนั้นหันหน้ามาช้าๆ เดินเข้ามาหา แล้วโอบกอดพี่มดแน่นมาก จนพี่มดขยับตัวไม่ได้ ตั้งแต่คืนนั้น พี่มดเจอผู้หญิงท้องป่องคนนั้น เข้ามาในชีวิตของพี่มดเรื่อยๆ เรื่อยๆ ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมด มีหมอดูคนหนึ่งที่พี่มดไปหาเป็นประจำ หมอดูคนนี้ดูดวงแม่นมาก ใช้ตำราโบราณ คำนวณลัคนา บอกนิสัย จุดอ่อนจุดแข็ง หมอดูคนนี้ให้พี่มดเขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วอ่านคำว่า ข้าพเจ้าอนุญาตให้ท่านตรวจดวงชะตาของข้าพเจ้าได้ โดยไม่มีข้อแม้ จากนั้นหมอดูก็เก็บกระดาษนั้นไว้เอง ต่อมาเขาก็นัดให้พี่มดมาทำพิธีรดน้ำมนต์ แต่พิธีนี้ต้องถอดเสื้อผ้าทั้งหมด โดยหมอดูคนนี้อ้างว่าต้องอาบน้ำมนต์ให้ทั่วตัว ไล่ของไม่ดี พี่มดอึดอัดมาก แต่ด้วยความกลัวปนศรัทธา พี่มดก็เลยยอม ระหว่างพิธีกรรม น้ำมนต์ถูกเทลดลงบนตัว กริชถูกลงกลางหัว วางอักขระไว้ตามร่างกาย จากนั้นมือของหมอดูก็เริ่มไล่ลงมา จากหัวไหล่ถึงหน้าอก พี่มดบอกว่าตอนนั้นรู้ว่าตัวเองกำลังโดนลวนลาม แต่กลับไม่มีแรงขัดขืน เหมือนสมองขุ่นมัว ตัวร้อนวูบวาบ มีความต้องการทางเพศสูงผิดปกติ สุดท้ายมันจบลงด้วยการที่เธอเสียตัวให้กับหมอดูคนนั้น หลังจากวันนั้นชีวิตพี่มดก็เปลี่ยนไป เธอเริ่มหิวกลางดึกแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ ลงไปค้นของกินในครัวหลังบ้าน กินอาหารที่บูดแล้ว แบบมุมมามเหมือนสัตว์หิวโซ ตื่นเช้าขึ้นมา แม่บ้านบอกว่ามีหมาหรือแมวมากินของเสียในครัวเลอะเทอะ แต่ความจริงแล้วก็คือพี่มดเองที่มากินของเสียเหล่านั้น ต่อมาพี่มดก็เริ่มมีความอยากทางเพศอย่างรุนแรง ทั้งที่ตัวเองไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน คืนหนึ่ง เธอรู้ตัวอีกที เธอก็กำลังขับรถออกไปจากบ้านตอนกลางดึก ไปโผล่ที่บ้านของหมอดูคนนั้น โดยที่ไม่ได้เอากระเป๋าหรือโทรศัพท์อะไรไปเลย คืนนั้นพี่มดอยู่กับหมอดูทั้งคืนจนสว่าง แต่ตอนสุดท้ายครอบครัวของพี่มดก็ทนไม่ไหว พาพี่มดไปหาหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อก็ให้พี่มดนั่ง เอาไม้เท้าจี้กลางกระหม่อม ลากลงมาที่ต้นคอ แล้วสวดคาถาเสียงดังชัด พี่มดเริ่มตัวสั่นทั้งตัว เหมือนจะขาดใจตาย แต่แล้วจู่ๆก็อาเจียนออกมา อาเจียนออกมาอย่างรุนแรง ของที่พี่มดอาเจียนออกมาจากปาก ไม่ใช่แค่เศษอาหาร แต่มีน้ำมันสีเหลืองเขียว และที่ทุกคนไม่ลืมภาพนั้นก็คือ มีแมลงสีดำ ตัวเล็กๆมีหางยาว ดีดตัวออกมาจากปากของพี่มด ตกลงกับพื้น แล้วก็วิ่งออกไปทางป่าหลังวัด หลวงพ่อก็พูดแค่ว่า ไปซะ อย่าได้กลับมาทำร้ายกันอีก หลังจากนั้นพี่มดก็หายใจโล่งขึ้น ร่างกายเบาขึ้น แต่ในใจก็ยังรู้ว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ผีธรรมดาแน่ๆ เจ้าของเรื่องเล่าว่า ในสายตาของเขา นี่คือเคสของหมอดูสายดำ ที่ใช้ศาสตร์พยากรณ์ขั้นลึก ไม่ใช่แค่ดูดวง แต่ชำแหละดวง เห็นจุดอ่อนและจุดเปราะบาง แล้วใช้ดวงของคนคนนั้นเป็นช่องทางผูกมัด การให้เขียนชื่อ นามสกุล และวันเดือนปีเกิด แล้วอ่านคำว่า อนุญาตให้ตรวจดวง โดยไม่มีข้อแม้ มันไม่ใช่แค่การดูดวง แต่มันคล้ายๆกับการฝากดวงฝากขวัญไว้ในมือของคนคนหนึ่ง ถ้าเขาดีก็ช่วยได้ แต่ถ้าเขาคิดร้าย เขาสามารถใช้ดวงของเราทำทั้งของ ทำทั้งเสน่ห์ หรือแม้แต่ส่งผีส่งพรายมาคุมเราได้ สุดท้ายพี่มดกับครอบครัวก็หาทางทำพิธีเรียกขวัญ ตัดการผูกดวงจากหมอดูคนนั้น เรื่องราวก็ค่อยๆจบลง สำหรับทิว เรื่องนี้อาจจะฟังดูเหลือเชื่อเหลือเกินจริงสำหรับใครบางคน แต่อย่างน้อยมันก็คือการเตือนเราให้ได้ดีมากกว่า อย่าฝากชื่อไว้กับหมอดู อย่าทำพิธีอะไรที่เราไม่เข้าใจ ดูดวงบ้างก็ได้ แต่ไม่ใช่ปล่อยให้เขามีอำนาจเหนือกว่าดวงของเรา ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอามาจากในเน็ต ก็เอามาเล่าต่อเพื่อความบันเทิง แล้วก็ข้อคิดเท่านั้น ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับทิวหรือใครในเรื่องเลย และถ้าใครเคยเจอประสบการณ์หลอนๆจากการไปดูดวง หรือเคยเจอหมอดูแปลกๆ ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ทิวฟังกันได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปเล่าเรื่องผีลี้ลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วไว้ทิวจะหาเรื่องหลอนๆกว่านี้ เอามาเล่าต่อให้ฟังอีกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังกันจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน